เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Honda Civic Dimension โฉมตาเหยี่ยวครับปี ศูนย์สี่ รถบ้านเดิมๆบางๆ พร้อมใช้ต่อได้เลย นะครับขายในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดนะครับ ราคานี้คุ้มๆครับรถสภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคาซื้อไปใช้ได้เลย เครื่องเกียร์ดีครับเดิมๆแห้งๆประหยัดน้ำมันมากๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบไมล์เพียงแสนแปดเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์น้อยครับ เครื่อง VTEC ตะเข็บรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก บอดี้ดีนะครับ เล่มเอกสารต่างๆครบ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ มี Airbag สวยคุ้มครบพร้อมใช้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตะเข็บซอกมุมต่างๆเดิมๆครับ ยางอะไหล่มีให้ มี Airbag นะครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสครบๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบครับ แอร์เย็นฉ่ำ โดยรวมก็ใช้ได้ครบทุกทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ